เรามาดูกันเลยดีกว่า คนโสด สถานการณ์ทั่วไป นะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้นะคะ เหมือนคุณกำลังหงุดหงิดหรือเปล่า เหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่ เหมือนคุณอยากให้อะไรบางอย่างมันจบสิ้นลงไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องปัญหาความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวนะสำหรับบางท่าน แต่ถ้าเป็นคนโสดแล้วเนี่ยช่วงนี้อาจจะเหมือน เขาเรียกอะไร มีคนมาส่องมาสนใจนะ แต่คุณก็ยังไม่พร้อมเนาะ เหมือนคุณยังต้องมีอะไร มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างให้คุณต้องแบบตัดสินใจให้คุณจัดการอยู่ มีถ้าคนเก่าก็มี วนเวียนแวะเวียนเข้ามาบ้างเนาะ แต่หลักๆเลยช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงที่คุณจะต้องจัดการ ต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆรอบตัวให้มันจบสิ้นลงไป ไม่ว่าจะเป็น เรื่องความสัมพันธ์ด้วยก็มีส่วนนะคะ เรื่องของ การเงินแบบนี้ก็มีส่วนเนาะ เพราะว่าเหมือน ไพ่ที่ออกมาเนี่ยเหมือน การเงินก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็มีให้ใช้ให้หมุนได้ นะคะ ต่อไปเลย <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนมันดึกแล้วเปิดแอร์อากาศมันเย็นแล้วมันแบบ คัดจมูกเป็นหวัด แต่ถ้าคุณ มีคู่บางคนบางท่านนะ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มีความเบื่อหน่ายบ้าง เนาะ มีความอยากอยู่กับตัวเองเพิ่มมากขึ้น เขาเรียกว่าอะไรรักตัวเองหรือเปล่า มีการวนเวียนเข้ามาของคนเก่าเหมือนกัน เนาะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปรับสมดุลเนี่ย เหมือนกันเลยกับคนโสด นะ สำหรับคนมีคู่ เป็นช่วงที่กำลังปรับ ในเรื่องของทัศนคติเรื่องความรัก เรื่องของผู้คนรอบข้างการเงินเหมือนกัน ความรักบางท่านนะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหากระท่อนกระแท่นเนาะ เป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย เป็นการเหมือนกับเมินความรู้สึกของกันและกันหรือเปล่า อีกคนก็ยังแบบ เขาเรียกว่ามีความเป็นตัวเองสูง อีกคนก็อาจจะ มีโลกส่วนตัวสูง เนาะ บางทีมันก็ทำให้แบบจิตใจของคุณอะหงุดหงิด ไม่ได้ดั่งใจประมาณนี้ บางคู่อาจจะจับได้ว่าแฟนของคุณน่ะแอบไปคุยกับใครอยู่หรือเปล่า แต่ว่า เขาน่ะเลือกคุณนะ เหมือนเขาแค่คุยอะ เขาไม่ได้แบบต้องการที่จะสานความสัมพันธ์ต่อ แต่เพราะเหตุนี้เนาะ มันบางคู่เนาะ มันก็เลยทำให้คุณแบบว่า ไม่ค่อยที่จะพอใจ ไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไร เนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นน่ะ ทำให้คุณนะ เหมือน กลับมานั่งคิดทบทวน ว่า ความสัมพันธ์มันจะไปแนวไหน คุณจะหยุดหรือว่าคุณจะพอเอาไว้แค่นี้ เนี่ยไพ่มันออกมา มันทำให้คุณคิดวิตกคิดกังวล เพราะคุณเองน่ะ คุณเชื่อว่าถ้าคุณนะตัดจบความสัมพันธ์รอบนี้ คุณเองก็มีคนเข้ามาให้คุณเลือกอยู่เหมือนกัน มีมาเรื่อยๆ หรือถ้ายังไม่มีใครเข้ามาให้เลือก เหมือนคุณเองเนี่ยก็สามารถที่จะเติมเต็มความรักให้กับตัวเองได้ นั่นไง เนี่ย บางท่านนะ <coughs> เหมือนรู้จักรักตัวเองมากแล้วเหมือน เรื่อง ชู้สาวเรื่องอะไรแบบนี้ที่มันเข้ามารบกวนใจของคุณอะ ตอนเนี้ย คุณ ถามว่าคุณเจ็บไหม คุณเจ็บ แต่ว่าคุณจะรู้สึกแบบชิลกับมันแล้วอะ คือคุณพร้อมที่จะลุยเหมือนกัน คุณพร้อมที่จะชัดเจนเหมือนกัน แต่เหมือน เขาเรียกว่าอะไร คุณเองก็ยังแบบอีกเสี้ยวหนึ่งน่ะ คุณก็ยังมีความที่แบบลังเล แต่ถามว่า ถ้าคุณเลือกที่จะเดินออกไป คือคุณ ถ้าคุณต้องการตัดจบปัญหานี้ แล้วคุณต้องการจะเดินออกไป เขาจะไม่ให้คุณ ออกไปจากชีวิตเขา เนาะ เนี่ย เขาจะไม่ให้คุณออกไป เขาจะตามง้อคุณนะ เขาจะอ่อนโยน เขาจะดีผิดปกติดีมากกว่าปกติ เนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ถ้าคุณเอ่ยปาก ถ้าคุณอยากได้อะไรต้องการอะไร เขาจะตามใจคุณทุกอย่าง เหมือนรู้ตัวแล้วไงว่า เฮ้ย เราทำแบบเนี้ย มันไม่ใช่แล้วนะ คุณเอาจริงแล้วนะ เนี่ย แล้วเขาก็จะเริ่มคิดแล้วว่า เขาจะทำยังไงให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิม เนี่ย เหมือนเขาเองก็ต้อง เหมือนเขาเองน่ะยอมรับด้วยนะว่ามันเป็นเหมือนอารมณ์ชั่ววูบชั่วคราวของเขา ซึ่งถามว่ามันสามารถทำให้คุณ เจ็บปวดไหมก็มีบ้าง แต่คุณเองก็รักตัวคุณเองมากเหมือนกัน เนี่ย แต่คนที่จะเจอปัญหาหนัก ก็คือตัวคู่กรณีของคุณ ตัว partner ของคุณ เพราะว่าเขาไม่คิดเลยว่าคุณจะ สามารถแบบ ตัดจบความสัมพันธ์นี้ได้แบบ เฉียบพลันแบบรวดเร็วแบบโดยที่เขาเองแบบไม่คิดมาก่อน นะสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันทำให้เขา เรียกว่า อะไรนะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอะไรประมาณเนี้ยคือเขาเองก็คาดไม่ถึงเนาะว่าคุณจะตัดสินใจแบบ คุณน่ะอาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรมีการคุยกันแล้วว่า โอเค ฉันไปเองเธอมีคนคุยเธอก็ไปคุยกับเขาไปอะไรประมาณแต่เขาไม่ยอมไง เขาไม่ยอมเพราะว่า เขาน่ะคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่เขาจะสร้าง คือคนที่จะหยุดจะพอ กับคุณแล้วแต่เหมือน มันมีเสี้ยวหนึ่งอะเนาะคนเรา มันก็อาจจะเผลอกันไป เนาะเพราะคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เขาคิดแล้วแหละว่าต้องเป็นคุณนี่แหละที่จะสร้างครอบครัวมีตัวเล็กตัวน้อยพร้อมที่จะ เปิดตัวกับครอบครัวของ ฝั่งเขาพร้อมที่จะแนะนำให้คนที่เขารู้จักได้รู้จักคุณ เนี่ยตอนนี้เขากำลังคิดหาทางออกอยู่นะ คิดหาทางออกว่าเขาจะกลับมาคุยมาง้อหรือว่าทำให้คุณโอเค หายตึงจากเขาเมื่อไหร่ เขาเองก็ชัดเจนเขาชัดเจน ชัดเจนมาก เนี่ยถ้าคุณไม่แข็งไม่อะไรหรือไม่แบบตอบโต้ เขาก็คิดว่าคุณเนี่ย เป็นลูกไก่ในกำมือเขาอยู่ตลอดหันมาเมื่อไหร่ก็เจอแต่ที่ไหนได้ครั้งนี้ไม่ใช่ และคนคนนี้ก็ไม่ยอมเสียคุณไปด้วยเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเขาจะง้อคุณทุกวิถีทางนะและก็ เขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างกับคุณ ถามว่าตัวคุณเองเนี่ยโอเคไหม คุณเองก็ยังอาจจะแบบมีเล่นตัว มีเล่นตัวบ้าง เพราะคุณเองก็อยากทำให้เขารู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันเป็นยังไง เนี่ยคุณรู้ทันเกมเหมือนคุณเองก็ จับทางตัวเขาได้ เนาะ เนี่ยคุณรู้ทันพอคุณรู้ทันไหมคุณเล่นเกมกับเขาไง คุณเล่นเกมแล้วเขาก็ตกอยู่ในเกมของคุณแต่สุดท้ายผู้ชนะก็คือคุณ เนาะผู้ชนะก็คือคุณ เนี่ย ถ้าเป็นเขาชนะเป็นไปไม่ได้คือคุณอย่างเดียว คือถ้ามันไม่ได้ตามที่คุณต้องการนะในครั้งนี้คือ คุณไม่สนคุณพร้อมที่จะไปเพราะคุณเองก็ คือทำมาหากินเองได้คุณเลี้ยงดูตัวเองได้ เอาสิ เนี่ย คุณจะมาไม้ไหนฉันรับได้ วันหนึ่งถ้าฉันเบื่อคุณแล้วเนี่ย ฉันก็จะเมิน เนี่ย คุณก็ทำได้แล้ว เนี่ยเขากลัวมาก เป็นสิ่งที่เขากลัว กลัวที่สุด เนาะ และเขาเองก็จะกลับมาเซอร์ไพรส์คุณ มาเซอร์ไพรส์มามอบสิ่งดีๆให้คุณก็คือตามง้อคุณเนาะ อาจจะมีแบบ ใครที่ยังมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะ ก็จะชัดเจน จะได้รับความชัดเจน อาจจะมี การออกไปเดทกันบ้าง ไปแนะนำให้คน รอบข้างรอบตัวเขาคนสำคัญของเขาให้เขารู้จักคุณ อาจจะมีการคิดวางแผนเรื่องราวอนาคตต่างๆเอาไว้ แต่คุณเองนะสิ ตัวคุณเองจะเฉย เนี่ยแหละ สวยเลือกได้ธรรมดา คุณอาจจะเฉย คุณอาจจะไตร่ตรอง คุณอาจจะให้โอกาสเขาแหละ แต่คุณอาจจะแบบดูการกระทำของเขาไปก่อนเรื่อยๆ เกมนี้คุณอยู่เหนือ เนี่ย คุณอยู่เหนืออยู่แล้ว ต่อให้เขาเองจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาแต่ใจตัวเองมีความคิดของตัวเอง แต่สุดท้ายเขายอมคุณอยู่ดีไม่เป็นไร คุณคือผู้ชนะ คุณไม่ต้องกังวลเนาะ ครั้งนี้ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง บางท่านอาจจะมีการแต่งงาน เฉลิมฉลอง มั่นหมาย เนาะ สุดท้ายแล้วก็คือเขาจะกลับมาง้อคุณนะ เขาเองนะ ก็อยากให้คุณเนี่ยลืมเรื่องราวที่เขาทำให้คุณต้องเจ็บปวด ลืมเรื่องราวที่เขาเคยกระทำกับคุณเอาไว้ในครั้งนี้ เขาสำนึกผิด เขาอยากที่จะกลับมา อยากจะให้คุณให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เนาะ สร้างครอบครัวด้วยกัน ส่วนตัวคุณเองในไพ่รวมๆแล้วออกมาคือ คุณจะ บางคนจะให้อภัยแต่จะค่อนข้างที่จะไม่รีบด่วนตัดสินใจ อาจจะดูการกระทำเฉยไปก่อน เล่นตัวพูดง่ายๆ เขายอมคุณละ เนี่ยโอกาสเนี้ยทำให้คุณสามารถที่จะ คือเรียกร้องอะไรคุณได้หมด คุณพูดอะไรเขาจะตามใจคุณ เนาะ ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ